ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ ซึ่งโจทย์ของลูกค้าที่นี่ก็คือนะครับต้องการมีไฟฟ้าใช้ทั้งในตอนกลางวันและตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าหลักๆก็จะเป็นพวกทีวี หลอดไฟ พัดลม ตู้เย็นหม้อหุงข้าวนะเป็นชุดนอนนาขนาดเล็กนะครับ ไม่มีแอร์ปรับอากาศนะครับ ก็ใช้แค่ประมาณ สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจดีพร้อมโซลาร์เซลล์แล้วก็ดีพร้อม Power Engineering ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านแค่ดอดนะครับอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ เรามาติดตั้งชุด Off grid นอนนานะครับขนาด พันหกร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเป็นฟาร์มควายที่เลี้ยงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ตัวเลยนะครับ แต่ว่าไฟฟ้าเขาไม่ถึงนะครับ ซึ่งโจทย์ของลูกค้าที่นี่ก็คือนะครับต้องการมีไฟฟ้าใช้ทั้งในตอนกลางวันและตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าหลักๆก็จะเป็นพวกทีวี หลอดไฟ พัดลม ตู้เย็น หม้อหุงข้าวนะ เป็นชุดนอนนาขนาดเล็กนะครับ ไม่มีแอร์ปรับอากาศนะครับ ก็ใช้แค่ประมาณ พันหกร้อย วัตต์ก็พอ ซึ่งระบบ พันหกร้อย วัตต์นี้จะเป็นระบบแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ หมายความว่าเราจะใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สอง ลูกนะครับ สิบสอง สิบสอง ก็เป็น ยี่สิบสี่ ส่วนแบตเตอรี่เราก็จะใช้ลูกละ สองร้อย แอมป์นั่นเองนะครับ ก็คือเพียงพอต่อการใช้งานทั้งฟาร์มนะครับ ซึ่งที่นี่บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ เป็นฟาร์มควายเลี้ยงประมาณ เจ็ดสิบ กว่าตัวเลยนะครับ ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงโจทย์ก็คือใช้ไฟได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว test ระบบเป็นอย่างไรบ้าง แบตเตอรี่ยี่ห้ออะไร อินเวอร์เตอร์ยี่ห้อไหนนะครับ ติดตั้งแผงอะไรนะครับ แล้วเปิดไฟใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวผมพาไปรับชมภายในชุดติดตั้งกันเลยครับ โอเคครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปดูระบบภายในกันนะครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะครับ เราไปดูระบบภายในกันนะครับ ภายในบ้านนะครับ ก็ใช้หลอดไฟทีวีพัดลมประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ภายในกันนะครับ นี่นะครับ น้องกำลังเก็บงานอยู่นะครับ ความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็เราทำเป็นชุดเหล็กเรียบร้อยนะครับ มาถึงติดตั้งได้เลยนะครับผม แผงที่เราใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพขึ้นให้ดูนะครับ เป็นแผงยี่ห้อ Ocean Solar นะครับ ขนาด สี่ร้อย วัตต์ อนุกรมมา สาม แผ่นนะครับ ติดตั้งอยู่บนหลังคา Metal Sheet นะครับ เราติดตั้งบริเวณหลังคาชายคาล่างนะครับ เพราะว่าโครงสร้างมันรับน้ำหนักแผงไหวนะครับ ส่วนหลังคาด้านบนอาคารบ้านนะครับ มันเป็นแปไม้นะครับ เราลองเหยียบลองยืนแล้วเอาแผ่นไปวางแล้วมันยวบครับ รับไม่ไหวแน่นอน เราเลยยึดกับบริเวณหลังคาด้านล่างนะครับ แล้วก็บอกลูกค้านะครับให้ตัดต้นไม้บริเวณที่มันบังแสงนะครับผม โอเค กลับภาพมาดูที่ตัวชุดอินเวอร์เตอร์กันนะครับเนี่ยเราติดตั้งใส่ rack เหล็กมาถึงติดตั้งได้เลยใช้งานได้ง่ายนะครับผม ระบบแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ แหล่งพลังงานที่เรามาคือมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โอเชียน สี่ร้อย วัตต์อนุกรมมา สาม แผ่นนะครับ ส่วนระบบแบตเตอรี่ off grid นะครับ เราใช้เป็นแบต Deep Cycle Gel นะครับยี่ห้อ แอล วี Top Sun นะครับ ขนาดลูก สองร้อย แอมป์ฮาว สิบสอง โวลต์นะครับ อนุกรมกัน สอง ลูกเห็นไหมครับ ลบบวก สอง ลูกก็กลายเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับ แล้วเราก็ต่อเข้าอินเวอร์เตอร์ ย้ำทุกครั้งนะครับ งาน off grid ควรจะมีเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าป้องกันการ arc ด้วย ถ้าเกิดเราเอาบวกลบจากแบตเตอรี่เนี่ยไปต่อเข้าอินเวอร์เตอร์เลยจะมีการ arc การ arc นะครับ spark นะครับ อันตรายนะครับ ควรจะมีเบรกเกอร์แบตเตอรี่อย่างนี้นะครับ ก็คือไฟจากแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ลบบวกวิ่งมานี่นะครับ ตามราง แล้วก็ขึ้น เข้าอินเวอร์เตอร์นี่นะครับ ส่วนโซลาร์เซลล์ที่อนุกรมมาทั้งหมด สาม แผ่นนะครับ โอเชียน สี่ร้อย วัตต์นะครับ เราก็วิ่งเข้ามาทางนี้มาเข้าเบรกเกอร์ลูกนี้ก่อนนะครับ ในนี้ก็จะมี ดี ซี Surge นะครับ ดี ซี Breaker นี่ครับ ตัวนี้ ดี ซี Surge ดี ซี Breaker นะครับ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์วิ่งเข้ามา ฟึบ นี่นะครับ เราก็ออกไปเข้าหา อินเวอร์เตอร์ตัวนี้บวกลบนั่นเอง หลังจากนั้นอินเวอร์เตอร์นะครับจะทำการ เอาไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาชาร์จไฟลงแบตเตอรี่นะครับ เก็บไว้ใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ หลักๆก็คือกลางคืนนั่นแหละ แล้วก็ ทำการผลิตไฟก็คือดึงไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นี้นะครับ เข้าไปที่อินเวอร์เตอร์นะครับ แปลงไฟเป็นไฟบ้านแล้วก็ออกมาที่เส้นนี้นะครับ เอ ซี out ตรงนี้ แล้วเราก็มาเข้าที่ชุด combiner เหมือนเดิมนี่นะครับ เราก็จะมี เอ ซี breaker มี Chino timer นะครับ โชว์ค่า เนี่ยไฟอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตอนนี้โหลดยังไม่ได้ใช้ก็อยู่ประมาณ ศูนย์ แอมป์นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปตามรางตามท่อนี้เลยนะครับ เข้าไปในตู้เมนบ้านของลูกค้านะครับ โอเคเนี่ยระบบคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้ครับ Off grid หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์นะครับ ใช้ทีวีหลอดไฟพัดลมหม้อหุงข้าวตู้เย็นได้หมดครับ ยกเว้นเครื่องปรับอากาศหรือแอร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโหลดกันนะครับ นี่นะครับ โหลดที่ เราเดิน line neutral เข้ามาใหม่ที่ main breaker consumer นี้เลยนะครับ อันนี้ชุดคัตเอาท์เดิมนะครับที่ลูกค้าใช้กับเครื่องปั่นไฟนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว เปลี่ยนมาใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ เอ ซี out เราเข้ามาที่ main breaker ลูกนี้นะครับ แล้วเราก็แยก circuit มาลูกหนึ่งลูกเดียวนะครับ ที่เดินเข้าไปภายในบ้านอาคารนี้นะครับ ก็คือมีเข้ามาที่สวิตช์หลอดไฟพัดลมต่างๆ ที่ใช้ภายในบ้านนะครับ เราก็ยังเหลือลูก circuit ให้อีก สาม ลูกนะครับ สามารถเดินเข้าไปในฟาร์มวัวได้นะครับ ถ้าจะใช้ไฟภายในฟาร์มวัวนะครับผม อ๋อพูดผิดครับฟาร์มควายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ไฟนะครับนี่ไฟภายในอาคารภายในบ้านนะครับ ก็จะมี หลอดไฟแสงสว่างภายในอาคารภายในบ้านนะครับ ก็มีตรงนี้นะครับ แล้วก็มีภายใน ในตัวบ้านข้างในนี้นะครับ มีเปิดพัดลมนี่นะครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ เหลือเฟือเพียงพอต่อการใช้งานครับ ทีวีหลอดไฟพัดลมหม้อหุงข้าวตู้เย็นนี่นะครับ ยกเว้นแอร์อย่างเดียวนะครับ เห็นไหมครับ เปิดแค่หลอดไฟแค่นี้กินแค่แอมป์เดียวเองนะครับ ซึ่งกระแสใช้ได้เต็มที่อยู่ที่ แปด แอมป์นะครับ ก็อย่าให้เกิน แปด แอมป์นะครับ ถ้า แปด แอมป์ก็คือมันจะเกินกำลังขนาดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ เรียบร้อยเก็บงานนะครับ สวยงามนะครับผม เป็น rack เรียบร้อยเลย โอเคครับ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับงานติดตั้งชุด off grid ชุดนอนนาขนาดเล็กนะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ระบบแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ใช้แบต สองร้อย แอมป์ สอง ลูกนะครับ อินเวอร์เตอร์เป็นยี่ห้อ Max Sky นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ยี่ห้อ แอล วี Topsun และแผงโซลาร์เซลล์เป็นยี่ห้อ Ocean Solar นะครับผม ราคาเบ็ดเสร็จผมบอกตรงนี้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องถามในคอมเมนต์และโทรมาถามเยอะนะครับ ชุดนี้ผมติดตั้งอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับผม ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอรัตนบ้านแค่ดอนนะครับผม ที่นี่ชื่อว่าฟาร์มควายพันธุ์บุตรดีนะครับผม ที่นี่มีควายเยอะมาก เจ็ดสิบ กว่าตัวเลย เดี๋ยวผม insert ภาพตอนจบคลิปนะครับ ตอนเขาต้อนควายเข้าคอกนะครับ ว่าเยอะขนาดไหนนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็จบไปแล้วสำหรับท่านใดสนใจระบบโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น on grid off grid ปั๊มน้ำนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ทาง Facebook Fanpage หรือเบอร์โทรติดต่อข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ